คนมีลูกกับคนไม่มีลูก ก็มีความกังวลเรื่องรายได้ไม่เหมือนกัน จะมีรายได้ดูแลตัวเองไปตลอดชีวิตไหมนะ จะมีรายได้ส่งต่อให้ลูกไปตลอดชีวิตไหมนะ ทลายทุกความกังวล เพียงมาร่วมงานกับทีมนายหน้าประกันภัย เอส เค Network Team คุณวิลาวัลย์ โลดปัญญากิจ รองกรรมการฝ่ายบริหารระดับหนึ่ง ยอดขายมากกว่า ยี่สิบสี่ ล้านบาทต่อปี รูปแบบการทำงานของเรา แนะนำสมาชิก และสร้างทีมงานประกันภัย พร้อมรับค่าแนะนำและค่าสายงาน ทีมงานขยาย รายได้ก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่องอย่างมั่นคง เป็นรายได้เสริมไปตลอดชีวิต ตอบโจทย์คนไม่มีลูก ก็มีรายได้ดูแลตัวเอง พึ่งพาตัวเองได้ แก้ปัญหาให้คนมีลูก สามารถส่งต่อธุรกิจให้ลูกหลาน มีรายได้ไปตลอดชีวิต อย่ารอช้า ร่วมทีมกับเราวันนี้ได้อะไรบ้าง สนใจร่วมงานติดต่อได้เลยทุกช่องทาง